ครับ พบกับผมอร่อยกับไหลแล้วนะครับ มื้อนี้ผมก็มีเมนูเด็ดมาแล้วครับ แล้วก็รับรองว่าบ่มีที่ไหนแน่นอนครับ มื้อนี้สิเป็นเมนูที่ผมไปสั่งมานะครับ เป็น เห็นบ่นี่ครับ บ่แม่นตีนหมีนี่ครับ เป็นตีนงัวครับ ผมบ่แน่ใจว่าตีนงัวตีนควายนะ ผมก็ไปซื้อสั่งเพิ่นมา เพิ่นมีพอดี ผมก็เลยเอามา เอามาแล้วผมก็มาเฮ็ดซุป อันเมนูคือซุปตีนงัวนะครับ ก็เป็นสูตรโดยเฉพาะของผมเอง เดี๋ยวผมสิมีคลิปให้เบิ่งอยู่ครับ ผมขั้นตอนการเฮ็ดแบบใด อันนี้ก็ตุ๋นเปื่อยๆเลยครับนี่ แบบเปื่อยๆเลยนี่ ตุ๋นก็หลายชั่วโมงอยู่ครับ ตุ๋น เดี๋ยวสิมีให้เบิ่งอยู่ครับ อันนี้ก็สิเป็นแจ่วขมนะครับ ผมสิกินกับแจ่วขมนะครับ หรือว่าเพื่อนๆผู้ใดอยากกินกับแจ่วพริกบักนาวก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ แต่ว่าผมคิดว่าผมสิกินกับแจ่วขมน่าจะเข้ากัน น้ำซุปครับ นี่คือน้ำซุป น้ำซุปเราก็ไปกรองเอาเด้อครับ พอตุ๋นเรียบร้อยแล้วก็กรองน้ำซุปออกมา อันนี้ก็มันฝรั่งนะครับเนาะ มันฝรั่ง แครอท แครอท ใส่มาพอให้เห็นว่า เออ นี่มันคือซุปนะครับ นี่เราก็สิมาลุยกันเลยครับ เปื่อยๆ หอมๆ ผมก็เคยกินเทื่อแรกคือกัน ผมก็จัดเลย รับรองเด็ด บ่น้อยเลยนี่ กินหมดบ่น้อนี่ เปื่อยๆเลยพี่น้อง ผมสิเล่นขานี่ก่อนแล้วกัน ลองเบิ่ง นี่ดึงออกมา เปื่อยครับ ตุ๋นดีๆ มันหอมอ่ะ หอมกลิ่นของงัวเลยอะ กินกับแจ่วขมมัน เข้ากันครับ ดีแบบดีแท้เลยนี่ หวานๆ เด็ด โอ้ยโอ้ย เปื่อยดีครับ หอม แซ่บ แล้วพอจะซุปใส่นี่ ผมย้านมันล้นก็ แยกมาใส่ถ้วยดีกว่า เด็ดคัก เป็นกับแกล้มก็เด็ดครับ เมนูเนี่ย เพราะว่าผมอยากกินกับข้าวน้อย มันจั่งบ่เลี่ยน นี่ยามต้มมันเปื่อยมันหล่อนออกมาหมดเลย มันสิหล่อนออกมา จริงๆ ใส่บักนาวเลยนะครับ บางคนก็ถามว่า เอ้า เป็นหยังคือบ่ใส่บักนาว มันคือใส่บักขาม ผมอยากได้ความเปรี้ยวจากใบบักขามมากกว่าครับ เพราะว่าความเปรี้ยวจากใบบักขามเนี่ย มันเปรี้ยวแบบกลมกล่อม มันนัวครับ มันมีความนัวนำ เปรี้ยวบักนาวคือแบบมันเปรี้ยวแบบ คือเปรี้ยว แต่ใบบักขามมันนัวครับ มันกลมกล่อม โอ้ หลายหลายหลาย กินได้หมดเลยตัวนี้ แจ่วขมขม เด็ด ลองถามว่ากินได้อิหยัง คอลลาเจนล้วนๆ หนัง อุ้มมันก็กินได้ กินได้ แซ่บของมันดีจ้ะ แจ๋วเลย อยากเป็นไงเปื่อยบ่พี่น้อง ครับ มันเปื่อยๆมันยังแซ่บ ฮ้อน ไปเฮ็ดกินได้ โคตรเด็ด เปื่อยร่อนดี เอาไว้มักเผ็ดๆ กะเอาพริกป่นใส่ได้นะครับ เพีย โอ้ย ฮ้อน เอ็น แต่ว่าแซ่บ เปื่อยดีหอม เพีย นี่อิหยังนี่ ไขมันมัน น้ำซุปมันนัว เปรี้ยวอ่อนๆ พอดี กลมกล่อม อร่อย บักใหญ่เลย โอ้ย แจ่วขม ครับ กะ EP นี้ผมกะเอาไว้แค่นี้นะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามชมกันตลอด แล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาเยี่ยมชม บ่แม่นหน้า ทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าที่กดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ อะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อๆไปของผม แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนครับผม ไปก่อนแล้วครับ